สวัสดีค่ะ วันนี้ SKM เกษตรแฟมิลี่ สิพาพี่น้องมาเบิ่งล้อรถไถ ล้อรถไถที่ใช้ประโยชน์เคลื่อนที่ก็ได้พี่น้อง แก้โอ่งก็ได้ รุ่นหนึ่งก็แก้โอ่งใหญ่นะพี่น้อง นำมาใช้ประโยชน์ก็คือ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ ใช้ 2 แผง ใช้ปั๊มน้ำจากสระใหญ่ เอามาไว้ใช้รดต้นไม้พืชผักในคูสระนี่แหละพี่น้อง นี่ล้อรถไถ สารพัดประโยชน์นะคะ กำลังตั้งปั๊มน้ำพี่น้อง อันนี้ปั๊มสำหรับใช้กับแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะคะ บ่แม่นปั๊มใช้น้ำมันพี่น้อง อันนี้แผง 340 วัตต์ แผงละ 340 วัตต์พี่น้อง สองแผงก็เป็น 680 วัตต์ของโมโนนะคะ
สี่แผง ยังบ่เอา เล็งเดียวเบิ่งก่อน
เพิ่นกำลังต่อท่อ ซื้อมาแล้วก็ มาประกอบเอาเองพี่น้อง มาประกอบเอาเองค่ะ อันใดเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆทำเองนะคะ เพิ่นก็ซอยกันสองพ่อลูก ลูกว่างก็มาซอยพ่อ ใช้หัวกะโหลก ซื้อกระดิ่งลงไปในน้ำนั่นแหละ ต่อท่อลงไปพี่น้อง ต่อท่อลงไปเลยค่ะ ท่อ2 นิ้ว ต่อขึ้นเทิงผู้ใดรถไถก็จอดไว้เทิงคูสะ เราอยากไปเก็บไว้วางใดก็ได้ ขับไป เวลาสิไปแก้โอ่งเราก็ ถอดยกแผงลงก่อน แล้วก็ไปแก้โอ่งได้คือเก่าพี่น้อง หมุนเวียนกันไปนะคะ ล้อรถไถ สารพัดประโยชน์ค่ะ บ่มีถุงมือก็ใช้ถุงพลาสติกเลย พันนิ้วนิ้วนั่นแหละ พันนิ้วนิ้ว <laughs> พันนิ้วมือแล้วก็ ทากาวเนาะ จั่งบ่ได้ติดมือ เราก็จับ ได้ฉากจับตรง ถุงพลาสติก พันนิ้วแล้วก็ทากาวนี่ ตบได้ฉากแล้วก็ตบเข้าไปเลย ปึ๊กบาทเดียว นี่ก็ขุดหลุม ขุดลัก ฝังลัก ยึด เวลาน้ำไหลจังบ่ได้สั่นสะเทือน เฮ็ดให้ท่อหักได้เนาะพี่น้อง นี่ต้นกล้วยแบบ บ่ได้ ดูแลบำรุง บ่ได้รดน้ำกะ สิเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ดูเอานะคะ อันใดมันบ่ได้สัดส่วนเฮาก็ตัดตกแต่งเอาในนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าทำเองเนาะเฮาอยากได้แบบใดเฮาก็ดัดแปลงกันไปนี่ ดัดแปลงเอานั่นนี่แหละพี่น้องคะช่วงว่างก็พาเลาะเบิ่งสวนกล้วยนี่ก็กล้วยน้ำว้านี่ ที่ปลูกเมื่อกี้แหละนี่ก็กำลังตื่นเครือน้อยที่ล้มแล้วก็ได้ ด้านนี้ค่ะงามต้นใหญ่กว่าหมู่เลย กว่าเพื่อนเขาน่ะ เป็นอย่างจะงาม มันเป็นดินโพนพี่น้องค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นดินโพนต้นค้อนะที่รถแมคโครจกขึ้นมา ก็เลยงาม เบิ่งนะกว่าต้นบ่ได้น้อย และอีกอย่างก็เป็นต้นแม่ต้นใหญ่นะพี่น้องหน่อกล้วยต้นใหญ่ เลยออกปลีเร็ว ออกเครือออกปลีบ่แม่นเลยเนาะ โอ้ยหลง อันนี้ท่อเตรียมวางระบบน้ำหลังจากตั้งปั๊มน้ำเสร็จนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย แต่ก็บ่ค่อยเตี้ยปานใดพี่น้องค่ะขนาดดินแห้งห่าวเด้นี่ ดินแห้งดินห่าวก็ลำต้นก็ใหญ่กำลังแตกหน่อออกเยอะเลยนะคะ หน่อเล็กหน่อน้อยกำลังออกมาหลายเลยอันนี้คือกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะคะ อันนี้ก็คือกล้วยไข่ กำลังแทงปีพี่น้อง ก็เลยหาระบบน้ำมาไว้ สั้นก็สิบ่ได้กินแหละงานนี่ ได้กินก็สิเป็น ลูกเล็กมากเล็กมากน้อยมันล่ะโอ้ นี่ ต้นนี้กะ กล้วยไข่นี่กะกล้วย กล้วย กล้วยไข่อันนี้กะ ปียาวแล้วก็หักออกกล้วยจะได้ตึงๆ เบิ่งดีกว่านี่ต้นน้อยเขา มีอาการล่อแร่เหมือนสิบ่รอด นี่คือ ทากาวแล้วก็วางฉากแล้วก็ตบปลึกลงไปเลย มันสายอย่างแน่เนี่ย
มันจะเป็นสายไฟเป็นหยัง ลูกหนีบหางปลาเลยนะ
ครีมย้ำนะ
ครีมย้ำ
ย้ำสายไฟ
ซื้อมาไว้เนาะ เพราะว่าต้องใช้อยู่เรื่อยๆ
มันจะได้ต่อกับหางปลาอยู่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
ใช้แว่นขยาย
โอ้ยมันเป็นหางปลา
ใส่บวกกับบวกมันบ่ลบกับลบ
ไฟพวกนี้มันบ่คือไฟบ้านนะไฟบ้านมัน แล้วแต่มันสลับกันเอง บวกลบ
เคแม่นต่อผิดเด้
ต่อผิดมันก็ไหม้ไปแล้วเห็นเนาะผิดบวกผิดลบบ่ได้ ผิดพลาดมามันก็เสียเลย มันบ่ได้ นั่นนะ
ใส่สองตัวพุ่นบ่น็อต
ตัวดำอะ
ตัวดำเป็นลบแล้ววะเนาะ
โอ้ยเป็นไง น้อยอยู่
ได้อยู่บ่ ได้ซิงกันเลย
มันเป็นรูป เปิดเลย
โอ้ย แห้งอยู่ผู้พุ่นผู้แห้งอันนี้เลยนะคะ เห็นปะ แห้งบ่จะวะ แห้งแล้วปะ
อืม
ใส่สองแผง
ซ้ำนี่แล้วสองที มันแห้งเยอะ
แห้งบ่
อืม
อุ้ยมันเกี่ยวบ่จักว่านี่อื้อซ่า
เดินท่อบ่
เออเดินโซ่ใส่ กล้วยหอมนี่แหล้ว
อืม ปิดโต๊ะ โต๊ะ